พี่น้องอลังการงานสร้างบอกคะ ป้าจ๋า คือบ่พ่อหน่อเนี่ยเนาะโอ้ โอ้ โอ้ อลังการงานสร้างไหมครับเพื่อนๆโอ้ โอ้ แหนงใหญ่ๆแหนงใหญ่ๆอวบๆจ้า นี่ แหนงใหญ่ๆอวบๆบิ๊กๆเลยจ้าเพื่อนๆโอ้ เต็มก่อเลย มาเด้อไผว่างมาช่วยป้าจ๋าเอาหน่อไม้ โอ้ นี่จ้าเบิ่งดูนี่ นี่ นี่ ใหญ่ๆเลยจ้านี่ นี่ แม่นเบิดเลยจ้าอันนี้ป้าจ๋ามาทันตาบ่ทันได้ตัด <laughs> มาเด้อสะออนสะออน สะออนจ้า สะออนหลายจ้า แหนงแหนง ขอบคุณด้วยค่ะเพื่อนๆมามาป้าจ๋าสิฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บ โชคดีที่นี่ตายังบ่ทันได้ตัด โอ้ย มาค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆเก็บมันเก็บสนุกเลยค่ะมื้อนี้ บ่ได้เก็บให้เบิ่งเด้อ อืม สะออนสะออน อืม ต้มแกงเลยจ้า เอาไปตำใส่หมกหุ่งส่วนมากประจานะโอ้ย มักกันนะเลย เออไม่อย่างเนาะมานอนในนี่นี่ ไปค่ะเพื่อนๆป้าจ๋าสิเฝ้าเก็บแล้วขอบคุณนะคะ